สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผม อีกเช่นเคยกับช่อง the bad hero นะฮะ วันนี้ เราก็จะมาเปิดกาชาเครื่องประดับกันนะ หา เครื่องประดับเทพใส่กันดีกว่า ผมยังไม่เคยนะ เปิดได้ กาชา 5 ดาวเลยนะ ใน ID นี้นะ เมื่อก่อนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็เคยเปิดได้ น่าจะประมาณครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวแค่นั้นเลย แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ย ยังไม่เคยเปิดได้เลยนะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ เตรียมเพชรมาก็ไม่เยอะนะ ตอนนี้ก็ น่าจะเปิดได้ประมาณ 6-7 ครั้งประมาณนี้นะ นี่กาชานี้เลยเครื่องประดับ ขอให้ได้หน้าตู้สัก อันสองอันก็ยังดีนะ หวังว่าจะได้นะครับ มา ไม่ต้องพูดมาก ลุยกันเลย ครั้งที่หนึ่ง ขอใช้สุดหน่อย 2 3 4 5 ไปเลขสวย เฮ้ย 5 ดาวปะ เหมือนจะ 5 ดาวโอ้โห ทำจริง มาจริงด้วยครับ มันดีปะเนี่ย ไม่รู้นะ <laughs> ดีหรือเปล่า แต่ 5 ดาวมา ถือว่าแจ่ม แต่มาอันเดียวนะ ก็ดี น่าจะดีแหละ ทำให้คิดเข้าเป็นศูนย์และเพิ่มพลังโจมตีพลังกายบวก 5% ส่วนออดเราค่อยไปเปลี่ยนเอา แจ่มนะครั้งแรกก็มาเลยนะ ครั้งที่2สูตรเดิม 1 2 3 4 5 6 ไป โอ้โหไม่ 5 ดาวนะ เหมือนจะไม่ 5 ดาว 4 ดาว อ๋อ แห้งครับครั้งนี้ ครั้งที่2แห้งนะ มา ครั้งที่3สูตรเดิม 2 3 4 5 ครั้งที่6ไป 5 ดาว ไม่5ดาว 4 ดาวอีกแล้วนะ แต่ก็ยังดีนะพวก3ดาวเงี้ย3ดาว4ดาว4ดาวมันรีไซเคิลได้นะ3ดาวมันก็ผสมได้อยู่ แล้วค่อยไปผสมทีหลังเอา ครั้งที่อะไหรแล้ววันเนี้ย ช่างมันมาลุยต่อ น่าจะได้อีก2ครั้งอะ นี่ ไป มาอีกสักอันดี สักอันหน่อยเพื่อน สักอันหน่อยเพื่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย4ดาวแก5ดาวมาอันเดียว แห้งอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม ครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วออกใหม่ออกใหม่รีก่อนรีก่อนให้มันรีก่อนเหมือนมันล่อเราเมื่อกี้ นี่เราจะสูตรใหม่ ครั้งเดียวพอไปครั้งที่2ลุย หลอกหลอกมันหลอกมัน ได้ผลไหมได้ผลไหมไม่ได้โอ้โห ถามจริง ข้ามเลยครับ ข้ามเลยครับเฮ้ย กูลืมหรือเปล่า ผมไม่ได้กดกาชาเครื่องประดับอันนี้หรือเปล่าโอ้โห ใช่เลย นี่ มันไม่ได้ดูอะไรเลย เฮ้ย ได้อีกครั้งนึงนี่ลืมดู เพชรเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งนี้มา ไปเลยละกันไปเลยละกัน ไม่ลงไม่หลอกมันละ ไปเลยละกันเป็นไง4ดาวเหมือนเดิม ออกยากนะ มันออกยากกว่าตัวละครอีกนะเนี่ย โอ้โห แต่เราก็ได้เครื่องประดับ ตัวเป็นหมาปะทองมาหนึ่งอันนะ นี่ไง ครั้งแรกนะเพิ่งเปิดได้นะ เสริมพลังหน่อย ส่วนออฟนี่เดี๋ยวผมจะไปใส่ทีหลังแล้วกันสุ่มหาทีหลัง ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ